ओम शांति।
อมชันติ
हम आत्मा की अष्ट शक्तियां
เราอะเข้าใจ 8 พลังของดวงวิญญาณในอีกแง่หนึ่ง
अर्थात देवियों की अष्ट भुजाओं को देख रहे हैं,
คือเข้าใจ 8 มือของเดวี
क्योंकि हर भुजा आत्मा की एक शक्ति का प्रतीक है।
เพราะว่าแต่ละมือนั้นน่ะเป็นสัญลักษณ์ของพลังเฉพาะของดวงวิญญาณ
The 8 powers of the soul
นะเป็น 8 power ของดวงวิญญาณ
are symbolized by the 8 arms of the deities.
เป็นตัวแทนโดย 8 มือ
तो कल हमने देखा
ของเหล่าเทพ เมื่อ วานนี้เราได้เห็น
आत्मा की पहली शक्ति,
พลังแรกของดวง
power to withdraw,
วิญญาณพลังในการ
power to detach.
withdraw และพลัง
जितना जितना हम
ที่จะละวาง
अपने ऊपर अटेंशन रखते हैं
ยิ่งเรา ให้ความใส่ใจกับตัวเราเองมากแค่ไหนสถานการณ์
तो सिचुएशंस और लोगों का हमारे ऊपर प्रभाव नहीं पड़ता।
ผู้คนก็จะไม่มีอิทธิพลต่อเรา
जब हम ध्यान नहीं रखते थे
เมื่อเรานั้นน่ะ
तो हम कहते थे उन्होंने ऐसा किया तो मुझे
เมื่อเรานั้นนะคะ
पड़ता। जब हम ध्यान नहीं रखते थे
ไม่ได้ ให้ความใส่ใจ
तो हम कहते थे उन्होंने ऐसा किया तो मुझे ऐसा लगा,
เราก็จะพูด ว่าพวก เขาทำสิ่งนั้น ฉันก็เลยรู้สึกแบบนี้คือพอเราให้ความใส่ใจกับสิ่งไหนอะค่ะเป็นเพราะเธอทำแบบนี้ฉันเลยรู้สึกแบบนี้สถานการณ์มันเป็นแบบนั้นฉันก็
बात ऐसी थी तो मुझे ऐसा लगा।
เลยรู้สึก
That is a life where we are completely dependent
อย่าง นั้นนั่นคือชีวิตที่ซึ่งเรานั้นพึ่งพิง
and attached to situations and people.
และผูกพันอยู่ กับสถานการณ์และ ผู้คนอย่าง
Power to withdraw, power to detach मतलब
แท้จริง พลังในการละเลิกพลังในการละวางเนี่ยค่ะมันจึงทำให้เราได้ดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นผู้
साक्षी
สังเกตการณ์ที่ละวางนะคะ
होकर जीवन जीना। कि परिस्थिति की वो एनर्जी है,
เข้าใจว่านี่คือ พลังงาน ของสถานการณ์เป็น
लोगों का वो व्यवहार है, उनका कर्म है,
พฤติกรรมของผู้คนเป็นกรรม ของพวกเขา
मेरी सोच, मेरा व्यवहार,
ความคิดและพฤติกรรมของฉันเป็นทางเลือกของฉันเอง
वो मेरी चॉइस है।
ไม่ถูกแตะต้องโดยสถานการณ์และผู้คน
Untouched by situations and people. तो आत्मा अपनी original quality of purity,
ดวงวิญญาณใช้คุณสมบัติดั้งเดิมของ ความบริสุทธิ์สงบ
peace, love
ความรักของตนเองไม่ว่าสถานการณ์หรือสิ่ง
उसको यूज करती है इरिस्पेक्टिव कि उसके आसपास क्या हो रहा है।
ที่เกิดขึ้นแวดล้อมนั้นจะ เป็นเช่นไรก็ตาม
जब हम ये करना शुरू करते हैं, which means the soul starts using its first power,
เมื่อดวงวิญญาณ เริ่มต้นใช้ พลังแรกของตนเองคือละวาง
तो second power automatically create होना शुरू होती है
เนี่ยพลังที่สองก็จะเริ่ม ต้นถูก สร้างขึ้นโดยอัตโนมัติ
एंड वो है power to let go.
ซึ่งก็คือพลังที่จะปล่อยวาง let go เนาะ
Let go मतलब बहुत सारी बातें जो हमने यहाँ पकड़ के रखी
let go เนี่ย ค่ะ มันหมายถึง การใช้ นำไปใช้กับสิ่งต่างๆมากมายที่เราคว้าจับเอาเราเอาไว้หรือว่าเรายึดเอาไว้นะคะการคว้าจับหรือการยึดตรงนี้เนี่ยหมายถึงเรายึดหรือเราจับสิ่งนั้นในจิตใจของเรา
हुई है, पुरानी है,
พวกเขา
शायद याद भी
แก่มากเลยบางทีเราอาจจะ ไม่แม้กระทั่งจดจำพวกเขาได้เป็นอย่าง ดีก็ได้นะอาจจะจำไม่
नहीं है, शायद इमीडिएटली सोचें तो याद भी नहीं आएगी,
ได้ บางทีเราอาจจะไม่สามารถที่จะเก็บสะสมหรือว่าคิดถึงสิ่งนั้นได้ในทันทีแต่ว่าในสถานการณ์ในวิธีการที่
लेकिन
ละเอียดอ่อน
सूक्ष्म में
มากๆดวงวิญญาณนั้นน่ะก็ยังคง
आत्मा ने वो बातें पकड़कर रखी हुई है।
คว้าจับบางประเด็นหรือบางเหตุการณ์ที่เกิดคือต้องบอกว่าบางทีเราก็นึกว่าโอ้เรื่องราวมันนานมากแล้วอ่ะฉันจำอะไรไม่ได้แล้วแหละแล้วฉันคงคิดถึงมันไม่ได้หรอกเนาะแต่กระนั้นก็ตามนะคะไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะนานขนาดไหนผ่านมานานเพียงไรก็ตามมันก็อาจจะยังคงมีบางเรื่องราวบางเหตุการณ์ที่เรายังจำได้แปลว่าถ้ายิ่งเรา คว้าจับอยู่กับประเด็นมากแค่ไหน
जितनी बातें हम पकड़कर रखेंगे,
ดวงวิญญาณก็จะหนักหน่วงตามนั้น
soul will be heavy. अगर हमें लाइट रहना है,
หากเราต้องการจะอยู่อย่างเบาสบายเป็นสุขและทรง
हमेशा खुश रहना है,
พลังเสมอ
पावरफुल रहना है, तो हमें सारी बातों को यहाँ से
เรา จำเป็นต้องทำความสะอาด ทุกสิ่งจากที่นี่คือข้างในดวงวิญญาณเนี้ย
साफ करना है।
एक
ต้องบอกว่าความทรงจำบางเรื่องไม่ขึ้นอยู่กับอายุนะคะไม่ขึ้นอยู่กับว่ามันผ่านมาแล้วจำนวนกี่ปี นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดถึงมันได้เนี่ยมันก็ใหม่เสมอ
क्षण आता है,
เนาะสิ่งมัน อาจจะมาใน
आत्मा शरीर छोड़ देती है।
1 นาทีเมื่อดวง วิญญาณ จากร่างก็ได้คือบางเรื่องราวที่เราเก็บสะสมเอาไว้เราไม่เคยทิ้งไม่เคยทำความสะอาดเลยเนี่ยค่ะมันอาจจะมาในตอนที่เรากำลังจะจากร่างนี้ก็ได้ที่เราอ่ะ
हमें ये पता भी नहीं कि वो क्षण कब आने वाला है।
ไม่รู้เลย ด้วยซ้ำอ่ะ ว่าเมื่อไหร่ที่
10 मिनट बाद हो सकता है,
วินาทีนั้นหรือเรื่องราวนั้นจะมามันอาจจะมาเดี๋ยวอีก10นาทีหลังจากนี้หรืออีก10 ชั่วโมง
10 घंटे बाद हो सकता है,
หลังจากนี้ก็ได้เราไม่รู้ หรอก
पता नहीं है। 10 साल बाद भी हो सकता है,
หรือว่าบางทีมันอาจจะมาอีก10 ปีข้างหน้าเราก็เพียงแค่ไม่รู้แต่หากเรา
लेकिन हमें पता नहीं है। और अगर हमने
ไม่ปล่อยว
यहाँ पकड़ी हुई बातों को
างสิ่งต่างๆที่เราคว้าจับเอา
let go नहीं किया
ไว้ในจิตใจของเราเนี่
तो आत्मा उन बातों को अपने साथ लेकर जाएगी।
ย แล้วดวงวิญญาณ ก็จะแบกทุกสิ่งไปพร้อมกันกับ ตนเองในการเดินทางนะไปกับการเดินทาง
सपोज आज हमें पता,
ขั้นตอนถัดไปของเขาไม่ถึงแม้
तो आत्मा उन बातों को अपने साथ लेकर जाएगी।
กระทั่งกับการจาก ร่างไปสู่ร่างใหม่เลยด้วยซ้ำ
सपोज आज हमें पता चले
สมมุติว่าเราอาจ จะรู้นะว่าเรายังเหลือเวลาอีก
कि अगले 4 घंटों के बाद
4 ชั่วโมงอ่ะคืออีก4 เราจะตาย
we are going to die, and we
ในอีก 4 ชั่วโมงหน้า
that we have 4 or more hours to live.
เราเหลือ เวลามีชีวิตอีก
हम इन 4 घंटों में क्या करेंगे
4 ชั่วโมง เราจะทำอะไรล่ะใน4
ताकि
ชั่วโมงเหล่านี้
शरीर को छोड़ने से पहले मैं आत्मा बिल्कुल
เพื่อที่ ฉันดวงวิญญาณนั้นน่ะจะเบาสบายได้อย่าง
light.
สมบูรณ์ก่อนที่ฉันจะจากร่างและเพื่อที่ว่าบัญชีกรรมของฉันจะถูกสะสาง
कार्मिक अकाउंट सारे सेटल। तो जनरली हम क्या करेंगे?
เราโดยทั่วไปแล้วเราทำอะไร กัน
क्षमा करेंगे।
เราก็จะยกโทษให้คน อื่นใช่ไหมเราก็จะขอการ
किसी से क्षमा मांगना है वो करेंगे।
ยกโทษให้กับจากคนอื่นเนาะเช่นคนเขาทำไม่ดีกับเราเลยว่าเราใกล้ๆจะตายแล้วเหลืออีก4ชั่วโมงเราก็คงไม่อยากจะเก็บเอาความเศร้าความทุกข์หรือความโกรธแค้นเอาไว้เราก็ยกโทษให้คนนี้คนนั้น เราอาจจะแบบว่าเราอาจจะเคยทำไม่ดีกับใครเราอาจจะต้องไปขอให้เขายกโทษให้เรา
पुरानी बातें जो पकड़ के रखे हैं हम
เนาะมันอาจจะเป็นบางทีอาจจะมีความทรงจำในอดีตที่มันไม่น่ายินดีนักเราก็บอกว่าโอเคปล่อยมันทิ้งไปเถอะจะมีประโยชน์อะไรล่ะที่ฉันจะเก็บเรื่อง ราวนั้นไว้
कहेंगे छोड़ो ना, क्या करना है, अब तो जाना है।
อะมันถึง เวลาที่จะจากไปแล้ว
तो जाने की जो तैयारी है उसके लिए let go करना पड़ता है।
ดังนั้นน่ะ เมื่อเป็น ส่วนหนึ่งของการ เตรียมตัวของเราอะนะในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมการของตัวเรา
लेकिन तो जाने की जो
เอง ที่เรากำลังจะจากร่างเราเองก็ยังต้องปล่อยวางต้อง ทิ้งความทรง
तैयारी है
จำมากมาย
उसके लिए let go करना पड़ता है।
อย่างยิ่งด้วย
लेकिन
แต่
अगर जीवन जीने के समय
ในเวลาหลายต่อหลายปีเหล่านั้น ของชีวิตของเราหากเราไม่เคยที่
वो let go नहीं किया,
จะทิ้งสิ่งไหน
जाने से पहले कर नहीं पाएंगे।
เลยอะ นะถ้าไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ฉันจะทำมันได้ในตอนนี้ก่อนที่ฉันจะ จากร่าง
एक तो पता नहीं है जाना कब है, और दूसरा पता भी हो तो वो होगा नहीं,
ประเด็น ที่ 2 ต่อให้เรา รู้เราก็ไม่สามารถที่จะทิ้งช่วงเวลานั้นได้
because it has to be a way of living.
อะ
So power to
นะมันก็เพราะว่าการ let go เนี่ยค่ะดังนั้นเนี่ยเราต้องทำให้การปล่อยวางการทิ้งได้เนี่ยมัน ต้องเป็นวิถีชีวิตของ
भी हो तो वो होगा नहीं,
เรา
because it has to be a way of living.
So power to let go मतलब अपने जीवन को समेट लेना,
ดังนั้น พลังในการปล่อยวาง หมายถึงการทำให้ชีวิต ของเราอ่ะ
बिखेर के नहीं रखना
คอมแพคอะนะคะ แบบกลับมารวมกันเนาะไม่ ได้กระจัดกระจายออกไป
चीज़ों को। उसने ऐसा क्यों कहा,
ทำไม คนนี้พูดอย่าง
उसने उस दिन ये क्यों किया, उसने मेरे
นี้ทำไมเขาถึงทำเช่นนี้ ทำไมคนนี้ถึงทำเช่น นั้น
ना चीज़ों को, उसने ऐसा क्यों कहा,
ดูซิวันนั้นคนนี้ทำไมคนนี้เขาทำ
उसने उस दिन ये क्यों किया, उसने मेरे साथ गलत किया,
แบบนี้ในวันนั้น น่ะ ดูซิคนนี้อ่ะทำไม่ดีกับฉันเลยนะทำไมคน เหล่านี้เขาไม่
लोग मेरा कहना नहीं मानते, expectations, past,
เห็นเชื่อฟังฉันบ้าง เราอ่ะก็ยังคว้าจับ อยู่กับความคาดหวังมากมายหลากหลาย
बहुत कुछ पकड़
รวมไปจนถึงความทรงจำในอดีต
के रखा है। एंड जितना यहाँ पकड़ के रखेंगे
ยิ่งเราสะสมมันเอาไว้
आत्मा की शक्ति घटती जाएगी।
ในนี้มากแค่ไหน พลังของดวงวิญญาณของเราก็จะลดลงไปมากตามนั้น
एक समय हुआ करता था हम लोगों की बड़ी से बड़ी गलती को
มีครั้งหนึ่ง เมื่อ เราอ่ะกำลังจะให้อภัยนะคะกับ แล้วพอโทษทีค่ะพอมันถึงเวลาที่เราจะต้องให้อภัยกับ ไอ้สิ่งแบบว่า ภาระหรือว่าสิ่งต่างๆมากมายใหญ่หลวงมากๆที่ผู้คนเขาทำกับเราอ่ะเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ย
भूल जाते थे। आजकल तो छोटी सी बात को हम कहते ये बात तो
แต่วัน เนี้ย แม้ กระทั่ง ไอ้เหตุการณ์ที่มันไม่สำคัญอะไรเลยอ่ะเราก็ยังพูดเลยฉันจะไม่มีวันลืม สิ่งนี้หรอก
हम कभी नहीं भूल सकते। आजकल तो कोई हमारा message social media पे लाइक नहीं करे तो हम उसमें भी उदास हो जाते हैं
ทุกวันนี้เรา รู้สึกเสียใจ เพียงเพราะว่า ใครบางคนน่ะ ไม่ได้แบบว่าโหไม่ชอบสิ่งที่ฉันโพสต์ลงไปในไอ้สื่อออนไลน์พวกนั้นเลยอ่ะ
और हम कहते हैं नेक्स्ट डे मैंने भी उनका मैसेज लाइक नहीं करना।
เราบอ กว่าวันพรุ่งนี้ ฉันน่ะจะไม่ไปคลิกไลค์ให้คนนั้นอีกแล้วเนาะเมื่อเราเฝ้าแต่เก็บสิ่งต่างๆเอาไว้ในแบบนี้
पकड़ के रखना, पकड़ के रखना, बातों को पकड़ के रखना। This depletes soul power.
สิ่งนี้ก็ จะลดพลังดวง วิญญาณลงไป
So the next power that we have to practice is
ดังนั้นพลังถัดไปที่เรา ต้องฝึกฝนก็คือพลังที่จะปล่อยวาง
power to let go. Karmic accounts को सेटल करना,
เราจำเป็นต้องสะสางบัญชี กรรมเราจำเป็นต้องเก็บสิ่ง
समेटने की शक्ति, विस्तार नहीं
ต่างๆให้มันเข้าที่เนาะสิ่งนั้นไม่ควรจะกระจัดกระจาย
जीवन में होना चाहिए। सबसे पहली चीज to let go,
ประเด็นแรกของที่จะปล่อยวางคือต้องปล่อยวางอดีตนะ
past. Past की बहुत सारी बातें हैं
เพราะว่ามันมีตัวอย่างมากมายเลยเนาะเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นจากอดีตความทรงจำ
बचपन से, जो हमें लगता है हाँ है
ตั้งแต่วัยเด็กว่าโอ้สิ่งที่เรา
कि वो तो हुआ था ना हमारे
พูด ใช่ๆฉันน่ะเคยยึดถือยึดจับสิ่งนี้เอาไว้เพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเคย
साथ।
เกิดกับฉัน
उस बात को रिवाइज करें,
มา ขอให้เราทบทวนสิ่งนั้น
उस दिन उन्होंने जो किया था वो क्यों किया होगा,
ทำไมใครบาง คน ทำในสิ่งที่พวกเขาได้ทำในวันนั้นล่ะ
उनके नजरिए से देखने की कोशिश
พยายามจะมองดูสิ่งนั้นจากมุมมองของพวกเขา
करें। एक 5 साल का बच्चा अपने पेरेंट को कहता है,
เด็ก อายุ5 ปีก็บอกกับพ่อแม่ของ เขาว่า
जब उस दिन मेरे घर फ्रेंड्स आए थे
นะพอแบบในตอนที่เพื่อนของฉันน่ะได้มาบ้านในวันนั้นน่ะ แม่เนาะเด็ก5ขวบคุยกับแม่แม่วันก่อนที่เพื่อนหนูมาหาที่บ้านเนี่ยแม่ดุหนูต่อหน้า ทุกคนเลยนะ
उसने सबके सामने मुझे डांटा था, वो बात मैं अभी तक नहीं भूल सकता।
เด็ก 5 ขวบนะ เนี่ยฉันยังแบบว่าฉันยังไม่สามารถที่จะลืมได้เลยเด็ก5ขวบคนนั้นน่ะ
उस 5 साल के बच्चे ने वो बात पकड़ के रखी है।
ยัง เก็บความทรงจำเหล่านั้นเอา ไว้ได้เลย
अगर अभी नहीं छोड़ी
ถ้าหากเขาไม่ปล่อย
और 100 साल वो पकड़ के रखेंगे
วางมันในตอนนี้เขาก็จะคว้ามันเอา ไปอีกเก็บมันเอาไว้อีกตั้ง100ปีเลยเนาะ100ปีข้างหน้าก็ได้ผลที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าดวงวิญญาณนั้นน่ะก็จะแบกสิ่งนั้นไปใน
और फिर वो आत्मा वो बात अपने साथ लेकर जाएगी।
การเดินทาง ครั้งถัดไปของ เขา
तो सोल Will carry the impression of having been rejected by another soul.
ดวงวิญญาณก็จะ แบกเอารอยประทับของการถูกปฏิเสธจาก ดวงวิญญาณ
And फिर ऐसी आत्मा
หนึ่งเอาไว้ ดวง วิญญาณที่จะเริ่มรู้สึกของ
छोटी-छोटी बातों में रिजेक्टेड फील करते
การถูก ปฏิเสธแม้กระทั่งกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันไม่สลักสำคัญใดๆนั้นเฝ้าแต่เช็ค
तो चेक करते जाएं पास्ट की बातें
ความทรงจำในอดีต
सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है let go करने के लिए।
มันเป็น ประเด็นหรือ ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยที่ต้องปล่อยวางให้ได้
तो जो हुआ वो मेरा कार्मिक अकाउंट था,
จดจำ ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิด ขึ้นนะมันเป็นไปตามบัญชีกรรมสิ่งที่พวกเขาทำกับฉันน่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของบัญชีกรรมของการให้และการรับ
जो उन्होंने उस
ซึ่งฉันเคยมีมา
दिन किया,
กับพวกเขา
या तो मेरा उनके साथ कोई हिसाब किताब था, उस दिन उनका मूड था,
หรือ มันก็อาจจะ เป็นอารมณ์ของพวกเขาในวันนั้นมันอาจจะเป็นสันส
उस दिन उनका संस्कार था। अपनी काउंसलिंग करें,
กาของเขาก็ได้ นะ
अपने आप
ให้การปรึกษาให้คำปรึกษากับตัวเธอเองนะแล้วก็อธิบายวิธีการ
को समझाएं जिस तरह औरों को समझाते हैं।
ที่เธอ ทำกับคนอื่น
हम औरों को कितने प्यार से समझाते हैं,
เราอธิบายกับบุคคลอื่นอย่าง เต็มไปด้วยความรักอย่างยิ่งเลยนะเวลาใครเขามีปัญหาเราก็อธิบายเขาอย่างเต็มไปด้วยความรักไม่เป็นไรหรอกปล่อยวางเถอะลืมมันไปซะโหยเรื่องมันเก่าแล้วอ่ะใส่
छोड़ दो ना,
full stop ได้แล้วเนี่ยเราก็บอกกับคนอื่นอย่าง ดีเลย
भूल जाओ ना, पुरानी बात है, खत्म करो, जैसे दूसरों को समझाते हैं
เหมือนกับที่เราอ่ะทำให้คนอื่นนะพยายามทำให้คนอื่นเขาเชื่อเราอ่ะนะคะเราเองก็จำเป็นต้องทำสิ่งเดียวกันเนี้ยกับ
खुद को समझाते हैं। एंड मेडिटेशन इसमें हमें बहुत मदद करता है,
ตนเองด้วย สมาธิอาจจะช่วยให้เราปล่อยวางได้อย่างง่ายดาย
क्योंकि जितना आत्मा परमात्मा से शक्ति अपने अंदर भरती है,
เมื่อดวง วิญญาณเฝ้าแต่เติม เต็มตนเองด้วยพลังของ พระเจ้า
जो बातें बड़ी लगा करती थी
สถานการณ์ซึ่งก่อนหน้านั้น มันดูเป็นเรื่อง
अब वो बातें छोटी लगती हैं।
ใหญ่ในตอนนี้มันก็จะไม่ สลักสำคัญใดๆเหตุการณ์ที่เราอาจจะเคยรู้สึกว่าโอ้ยฉันไม่มีวันลืมมันเลยนะ
जो बात ऐसे लगती थी कभी भूल नहीं सकेंगे,
เรื่องนี้
अब वो बात को ख़त्म करना बहुत इजी लगता है।
ตอนนี้มันก็กลายเป็นอะไร บางอย่างที่ง่าย มากที่เราจะ
तो जब हम let go करते जाएंगे,
ลืมมัน เมื่อเราเริ่มต้นที่จะปล่อยวางพฤติกรรมของเราก็จะเป็นอิสระไม่พึ่งพิงอยู่กับวิธีการที่คนอื่นเขาทำกับเรา
हमारा व्यवहार दूसरों के व्यवहार पर डिपेंडेंट नहीं होगा। इतनी ताकत आ जाएगी आपके अंदर कि किसी ने आपके साथ बहुत
เราจะมี พลังภายในมากมายอย่างยิ่ง ที่ต่อให้ใครบางคนนั้นน่ะเขาจะแบบว่าไม่ยุติธรรมกับเราอย่างที่สุดเลยเนาะแบบว่า หรือว่าทำผิดกับเราแบบสุดๆไปเลยก็ตาม
बहुत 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 गलत भी किया हो,
<laughs>
एंड बहुत मीन्स
เนอะไอ้คำว่า
बहुत गलत भी किया हो,
ไม่ ดีทำผิดเนี่ยนะมันก็หมายถึงต่อให้เขาจะทำอะไรที่มันแบบแย่มากๆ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 
आपके अंदर उतनी शक्ति है कि आप एक क्षण के अंदर
ก็ตาม เราอ่ะ ก็จะมีพลังมากมาย จนกระทั่งในช่วงเวลาหนึ่งเราก็จะปล่อยมัน
उस बात को पास करके,
ไว้กับอดีต
अगर वो आज रेडी है
และหากบุคคลนั้นน่ะเต็มใจเนาะที่เขาจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่ในความ สัมพันธ์กับเรา
एक नए तरह से रिश्ते को शुरू करने के लिए आपको समय नहीं लगेगा,
เราก็จะไม่ใช้เวลาหรอกที่เราจะยอมรับ
क्योंकि आपने उन चीज़ों को ख़त्म किया है
ในเมื่อเราเอง นั้นน่ะได้ใส่ full stop กับประเด็นนั้นไปแล้วเรียบร้อยเพราะเราคือดวงวิญญาณที่
क्योंकि we are powerful souls,
ทรงพลัง
हम शक्तिशाली आत्मा है, तो पास्ट को ख़त्म करना है।
เรา จำเป็น ต้องปล่อยวางจากอดีต
कुछ चीज़ें हमारे से गलत हो जाती है,
บางทีเราก็ ทำผิดนะ
कोई गलतियाँ, And वो गलती के लिए हम गिल्ट पकड़ के
และเราก็มักจะ มีสร้างความรู้สึกผิดคิดแล้วคิดอีกเลยว่าโอ๊ยฉัน ทำความ ผิดนี้ลงไปได้ยังไงเนี่ยฉันทำ
रखते हैं कि मेरे से ऐसा हुआ कैसे,
ไปได้ยังไง นะ
मैंने ऐसा किया कैसे,
คิดอย่างนั้นคิดซ้ำแล้วซ้ำ
फेलियर मेरे जीवन में आया कैसे,
เล่า หรือว่าเอ๊ะฉันน่ะ คราวนี้ฉัน จะล้มเหลวแบบนี้ได้ฉันล้มเหลวแบบนี้ได้ยัง
या मेरी वजह से किसी और का नुकसान
ไง ทำไมอ่ะฉันถึงเป็นเหตุให้พวกเขาเป็นทุกข์ทรมานแบบนี้
हुआ कैसे।
ได้นะ
This guilt also depletes soul power.
ความรู้สึกผิดนี้ เองก็ทำให้ดวงวิญญาณ หมดพลังด้วยเราจำเป็นต้องเข้าใจว่า
Understand it. Intention अच्छी थी,
เจตนาของเรานั้นมันเราจำเป็นต้องเข้าใจว่าเจตนาของเราอ่ะมันถูกต้องนะคือเราไม่มีเจตนานั่นเองอะค่ะแต่กระนั้นน่ะความผิดก็ยังเกิดขึ้น
गलती हो गई, लेकिन understand it. Intention अच्छी थी, गलती हो गई, लेकिन it's past.
แต่มันเป็นอดีตไปแล้วฉัน
अब I will not do it a second time.
จะไม่ทำมันอีก เป็นครั้งที่สอง
Release, let go.
ปลดปล่อยปล่อยวาง อย่าได้
Guilt पकड़ के नहीं रखना है।
ยึดติดอยู่กับความรู้สึกผิดนั้น
तीसरी चीज, एक्सपेक्टेशन।
ประเด็นที่3ของการปล่อยวางคือปล่อยวางจากความคาดหวัง
हम बहुत सारी
เราอะมีความคาดหวังหลากหลายมากเลยโดยเฉพาะอย่าง ยิ่ง คาดหวังกับครอบครัวและเพื่อนฝูง
एक्सपेक्टेशंस पकड़ के रखते हैं आसपास के लोगों से, specially family and friends से, कि वो हमारे साथ कैसा व्यवहार करेंगे।
นะว่า พวกเขาควรจะทำตัวกับเราแบบ ไหน
इमेजेस जो हम क्रिएट करके रखते हैं,
จินตนาการที่เราสร้างขึ้นมาเกี่ยวกับผู้คนนะคะคู่ครองของฉันนะสามีหรือภรรยาควรจะเป็นแบบ
स्पाउस
นี้ลูกๆ
ऐसे होने चाहिए, बच्चे ऐसे होने चाहिए,
ของฉันควรจะเป็นแบบนี้
कलीग ऐसा होना चाहिए, टीचर ऐसी होनी चाहिए,
เพื่อนร่วมงานควรเป็นแบบนี้ ครูของฉันควรเป็นแบบ นี้
सीनियर ऐसा होना चाहिए,
ซีเนียร์ของฉันควรทำตัว แบบนี้กับฉัน
वो मेरे साथ ऐसे होने। Images, mental images that
เนื้อภาพลักษณ์เนี่ยค่ะไอ้จินตนาการหรือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาในจิตใจมันอยู่ตรงเนี้ย ว่าเราอะ อยากให้ผู้คนเป็นแบบไหน
we create over here of how we want people to be. जब हम वो इमेजेस पकड़ के रखते हैं
เมื่อเรา สร้างภาพเช่นนั้นขึ้นมา
तो हम उनको वो जो जैसे हैं
แล้วเราก็ไม่สามารถยอมรับคน บุคคลได้
वैसा हम उनको स्वीकार ही नहीं कर पाते,
อย่างที่เขาเป็นจริงๆอะค่ะเพราะว่าไอ้ตัวตนจริงๆของเขากับภาพในหัวของเรามันดันไม่เหมือนกันเนาะ
क्योंकि वो हमारे इमेज के साथ मैच ना कर रहे।
เพราะเราอะ ไม่ได้แมทช์ภาพนั้นน่ะที่ เราสร้างกับ
चाहे वो कितने भी अच्छे हो, लेकिन वो हमारे
พวกเขา ต่อไม่ว่าพวกเขาจะดีขนาดไหนก็ตามนะแต่พวกเขาก็ยังไม่เห็นเป็นเหมือนภาพที่ เราสร้างขึ้นมา
इमेज के साथ मैच नहीं करते। तो हम कहते but you are not the way
ดังนั้นเราก็เลยบอกว่าอ้าว แต่เธอ
I wanted you to be, you are not the way I
ไม่ได้เป็นเธอไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันอยากให้เธอเป็นเลยนะเนี่ยทำไมเธอ ไม่เห็นเป็นเหมือนที่ฉัน
thought you will be.
คิดว่าเธอควร
तो वो भी हमारे रिश्ते में गांठें लेकर आता है।
จะเป็น สิ่งนี้มันก็สร้างปมหรือความ
तो पास्ट को let go करें,
ซับซ้อนในความสัมพันธ์ค่ะดัง นั้น
गिल्ट को let go करें,
ปล่อยวางนะคะขอให้เราได้ทิ้งอดีตเนาะทิ้ง3สิ่งนะคะอันที่1อดีตของเราอันที่2ความรู้สึกผิดของเราและความคาดหวังของ เรา
एक्सपेक्टेशंस को let go करें। एंड कई बार वो हमारी अटैचमेंट अपने आइडियाज से हो जाती है
บ่อยครั้งเราเอง ก็ผูกพัน ยึดติดอยู่กับไอเดียของตนเอง
कि ये मेरा इमेज मेरे बारे में है।
กับ self image เนาะภาพพจน์ของตัวเราเอง
हम अपने बारे में एक image create करते हैं
เราอะก็สร้าง image ของคน ที่เราเป็น
and then this is the way people should behave with me.
แล้วสิ่งเนี้ยก็ เป็นวิธีที่ ผู้คน ควรทำตัวกับฉันนะพวกเขาควรทำกับฉันแบบเนี้ย
लोग मेरे साथ ऐसा व्यवहार करे, because this is who I am.
เพราะ ว่านี่คือสิ่งที่ ฉันเป็นนะ
इस
คือไอ้สร้างภาพเนี่ยค่ะ มันก็มี2ประการเนาะ ประการแรกคือเราสร้างภาพเกี่ยวกับตัวเขา เธอควรเป็นแบบนี้ เธอควรเป็นแบบนั้น ภาพประการที่2คือการเห็นภาพตัวฉันเอง โอ้ ฉันดี ฉันเจ๋ง ฉันเยี่ยม ดังนั้น ในเมื่อฉันเจ๋ง ฉันดีขนาดนี้ เธอควรทำตัวแบบนี้กับฉัน
इमेज के साथ ऐसा व्यवहार
ดังนั้นเนี่ย อีภาพลักษณ์นี้ของฉันนะคะ มันก็เลยทำให้เกิด มันเหมือนกับเราไป ลงรายละเอียดด้วยซ้ำว่าพฤติกรรมของคนนั้นคน นี้ควรจะต้องเป็นแบบนี้
किया जाना चाहिए।
แบบนั้น
लेकिन लोग कैसा भी व्यवहार करेंगे,
และไม่ว่าผู้คนทำตัวยัง ไงก็ตาม
मेरे लिए बहुत अच्छा भी करे,
นะ และต่อให้พวกเขาจะดีดีกับเราก็ตาม แต่ว่าถ้าหากว่าไอ้การดีดีของเขาเนี่ยค่ะ
if it doesn't match
มันดันไม่แมทช์เนาะกับภาพที่ฉันสร้างขึ้นมา เกิดอะไรขึ้น ฉันก็ไม่มีความสุขอยู่ดี
what image I have created, I will not be happy. And सबसे last
และประเด็นสุดท้ายของการปล่อยวาง
but बहुत सूक्ष्म, let go.
เนาะประเด็นสุดท้ายที่ต้องปล่อยวางเนี่ยนะคะ
And सबसे last but बहुत सूक्ष्म,
ซึ่งเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนอย่างที่สุด
let go
ปล่อยวางจากความผูกพันยึดมั่น
attachment to being right always,
ว่าฉันต้องเป็นคนถูก เสมอ
कि मेरी राय सही है,
<laughs> คำแนะนำของฉัน ความคิดเห็นของฉัน ไอเดียของฉันมันถูกต้อง
मेरी बात सही है, मेरा आइडिया सही है, भले सही है,
ต่อให้มัน ถูกและมันดี
भले अच्छा है,
ก็ตามอ่ะ
लेकिन अगर उसके साथ अटैचमेंट होगी
แต่ หากมันมีความผูกพัน
तो दूसरे की बात और दूसरे की राय
ยึดมั่นและ แล้ว ความ คิดเห็นกับคำแนะนำของอีกคนนึงนะ
समझने की,
เราก็จะไม่มีพลังงานที่
स्वीकार तो बाद में करेंगे,
แม้กระทั่งจะไปเข้าใจ เขา
समझने की भी ताकत नहीं होगी, क्योंकि अंदर मन ने ये क्रिएट कर लिया है कि मेरी वाली बात
ไม่ต้องพูดถึงการยอมรับ สิ่งนั้นเลยอ่ะ เพราะว่า จิตใจของฉันเนี่ยได้ ตัดสินไปแล้วเรียบร้อยเลยว่ามีเพียงความคิดเห็นของฉันเท่านั้นที่ถูกต้อง
ही राइट है, तो बाकी सबकी तो ऑटोमेटिकली रॉन्ग हो
สิ่งเนี้ยมันก็เอาไปใช้ค่ะ การนำไปใช้กับเราก็เลยพอเราพูดโอ้มีแต่ฉันเท่านั้นที่ถูกเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าความเห็นของคนอื่นนะ มันผิดโดยอัตโนมัติ
जाती है।
เลย
A very very subtle attachment to being right always,
ดังนั้นมันเป็น ความผูกพันยึดมั่นที่ละเอียด มากๆ ที่ฉันจะต้องเป็นคนถูกเสมอ ดังนั้นปล่อยวางจากความผูกพันยึด
attachment कि मेरा आइडिया ही माना जाना चाहिए, because that is right,
มั่นมันเป็นไอเดียของฉัน ข้อคิดเห็นของฉัน ควรเป็นที่ยอมรับเพราะสิ่งนั้นมันถูกต้อง
let go करना है। जितना इन बातों को छोड़ेंगे
ยิ่งดวงวิญญาณปล่อยวางจากสิ่งต่างๆเช่นนั้นเนี่ยได้มากขนาดไหนอ่ะ
आत्मा लाइट रहेगी, एडजस्ट जितना इन बातों को छोड़ेंगे
เราก็จะเบาสบายได้มากขึ้นตามนั้น
आत्मा लाइट रहेगी, एडजस्ट करेगी, अडैप्ट करेगी, फ्लेक्सिबल हो जाएगी,
เราก็จะยอมรับปรับตัวได้แล้วก็อยู่อย่างยืดหยุ่น
तो पावर
และพลังในการปล่อยวางเนี่ยค่ะ
बढ़ती जाएगी,
ก็จะเฝ้าแต่
हो जाएगी तो पावर बढ़ती जाएगी।
เพิ่มพูนขึ้น
इस शक्ति का प्रतीक
พลังนี้เป็นสัญลักษณ์โดยเจ้า
दुर्गा माँ को दिखाया जाता है।
แม่ดุรคา
कहते हैं माँ, और फिर भी सिंह पर दिखाते हैं और शस्त्रों के साथ दिखाते हैं।
เราเรียก ว่าเป็นแม่เพราะว่า ถูกแสดงเอาไว้ ว่าขี่ สิงโตนะคะ
तो माँ
แล้วก็ถืออาวุธหลากหลายมากมายเลย
और फिर भी सिंह पर दिखाते हैं और शस्त्रों के साथ दिखाते हैं। तो माँ भी है और युद्ध की तरह भी दिखाया जा रहा है,
เธอเป็น แม่แต่กระนั้นก็ ถูกแสดงว่าอยู่ในการรบราใน
which means ये सारी चीज़ों को let go करने के लिए
การต่อสู้ซึ่งหมายถึงเพื่อ ที่จะปล่อยวางจาก สิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดสองสิ่งเป็นสิ่งมีสองประเด็นที่
दो चीज़ें ज़रूरी हैं,
จำเป็นความรักและกฎเกณฑ์
लव भी और law. अगर हम अपने आप के साथ बहुत स्ट्रिक्ट होंगे,
หากเราเข้มงวด มากเลยกับตัวเรา เอง
ये क्यों है, ये क्यों है,
ทำไม ธรรมชาติแบบนี้นะจึงได้มาให้กับฉันทำไมฉันถึงทำแบบนี้ฉันต้องจำเป็นต้องเปลี่ยน เนี่ย
ये खत्म करना है, आत्मा नहीं कर पाएगी।
ดวงวิญญาณจะไม่สามารถ เอาชนะสิ่งนั้น
आत्मा को लाइट करने के लिए और रिलीज करने के लिए बहुत प्यार की ज़रूरत है।
ได้เพื่อที่จะอยู่อย่างเบา สบายและ ก็ปลดปล่อยสิ่งต่างๆดวงวิญญาณจำเป็นต้องมีความ
तो जैसे हम दूसरों को प्यार से पालना करते हैं,
รักอย่างมาก เหมือนกับ ที่ เราหล่อเลี้ยงผู้คนอย่างเต็มไปด้วยความรักหากเรานั้นจำเป็นต้องทำให้บางสิ่งเนี่ยทำให้อยากให้พวกเขาอะค่ะทำอะไรบางอย่างเนาะเราไม่สามารถ บังคับพวกเขานะเราอะต้องให้ความรักกับพวก
अगर हमें उनसे कुछ करवाना है तो जोर जबरदस्ती से नहीं करवाया जा सकता।
เขา
प्यार भी चाहिए,
เราจำเป็นต้องใช้ ความรักและระเบียบ
डिसिप्लिन भी चाहिए।
วินัย
सबसे पहले प्यार करना है
บุคคลแรกที่เราจำเป็นต้องรัก
अपने आप से।
คือตัวเรา
तो शक्ति भी चाहिए,
ดังนั้นเราต้องการพลัง
लेकिन माँ की पालना भी चाहिए।
พร้อมกัน กับ
इसीलिए माँ अपने बच्चों से कुछ भी करवा सकती
คุณสมบัติ ของการหล่อเลี้ยงของ แม่เหตุนั้นเองผู้เป็นแม่เนี่ยค่ะจึงสามารถที่จะ ทำให้ลูกๆของเธอเนี่ยค่ะทำสิ่งต่างๆได้
है, क्योंकि वो पालना प्यार देकर करवाती है
เพราะว่าเธอนั้น น่ะ ให้ ทำทั้งหมดนั้นเนี่ยค่ะด้วยการหล่อเลี้ยงแล้วก็ดูแลพวกเขาอย่าง เต็มไปด้วยความรัก
अपने बच्चे से। तो खुद से प्यार।
ดังนั้นขอให้ รักตนเอง
तो इसीलिए दुर्गा माँ भी है,
เหตุนี้เองสีดูรกาเนี่ยจึง เป็นสัญลักษณ์ของแม่
लेकिन दुर्गा
และพลัง
पावर भी है।
ด้วย
और जब वो सारे शस्त्र लेकर
เมื่อเรานั้นใช้ อาวุธทั้งหมดของดูรคาค่ะที่จะเอาชนะ
वो अपने विचारों पर विजय प्राप्त करती है, तो उसको शेर की सवारी दिखाया है।
กิเลส ของตนเอง เนี่ย ดูรคาเนี่ยค่ะจึงถูก แสดงว่าขี่สิงโต
तो शेर की सवारी मतलब you
การขี่สิงโตเป็นนัยยะที่บอกว่าได้เอาชนะสิ่งสูงสุด
have overcome the highest. तो हम सब वो शक्ति है।
ขอให้เราตื่น
इस स्वमान को अपने अंदर जागृत करें।
และ ยืนยันกับตนเองฉันคือชักตี
अगले 24 आवर्स हम ये होमवर्क करते हैं।
ใน 24 ชั่วโมงต่อจากนี้ขอ ให้เราทำการบ้านนี้
तो पास्ट की बातें, पुरानी बातें,
อนุสรณ์ที่เรานั้น ได้สะสมมา
बचपन से लेके जो बातें हमने पकड़
โทษทีค่ะความทรงจำที่เราเคยเก็บเอาไว้มานะคะตั้งแต่วัยเด็กของเรา
कर रखी है, अपने आप के साथ कुछ क्षण बैठे,
ขอให้เรานั่งอยู่กับตัวเราเองเป็นเวลา
reflect,
2-3 นาทีใคร่ครวญ
detach and see the other person's perspective.
ละวางแล้วก็มองดูจากมุม มองของคน
इसीलिए let go होता नहीं जब तक डिटैच नहीं किया।
อื่น การปล่อยวางไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเนาะจนกว่าเรานั้นจะละวางได้
तो ये सारी 8 पावर्स ऑर्डर में चलेंगी एक दूसरे के साथ,
พลังทั้ง 8 นั้นน่ะ มันถูกสะสมเอา ไว้เป็นลำดับเฉพาะค่ะจนกว่าเราจะละวางได้นะละวางถึงต้องมาก่อนเป็นอันดับแรกจนกว่าเราจะละวางได้ไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้
जब तक डिटैच नहीं करेंगे, let go नहीं हो सकता है। तो detach from your perspective,
ดังนั้นละวางตัวเราเองจาก มุมมองของเรามองดูจากมุมมองของคนอื่นๆบ้างนะคะเจตนาของพวกเขาคืออะไรบางทีเขาอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยหรืออาจจะอิจฉาริษยา
see from the other person, उनका इंटेंशन क्या था, शायद इनसिक्योरिटी है, शायद जेलसी है उनके प्रति compassion
เขาขอให้เราได้สร้างความเมตตากรุณาต่อพวก เขา
counselling करके अपने आप की
ให้คำปรึกษากับตนเองใน
next 24 hours
24 ชั่วโมงหลังจาก นี้
karmic accounts को तो
อย่างน้อยที่สุดขอให้สะสางบัญชีกรรมเหล่านี้
settle करें कि ये बात मेरे मन चित्त से
ประเด็น นี้ ไม่อยู่ในจิตใจของฉันอีกต่อไปฉันต้องปล่อย
finished, I have let it go.
วาง
जीवन ऐसा जिए
มีชีวิต อยู่ในวิธีการเช่นที่ว่า
ताकि कोई भी
เมื่อเราอยู่ในช่วง เวลาสุดท้ายของชีวิต
क्षण आए तो हमारा आखिरी क्षण हो, आत्मा लाइट जाएगी आगे,
ดวง วิญญาณอยู่อย่างเบา สบายในการเดินทาง
which means
ที่เราจะไปต่อนั้น ซึ่งหมายถึงว่าบัญชีกรรม
karmic accounts all
ทั้งหมดนั้นได้ถูกสะสาง
settled. This is called the art of dying.
สิ่งนี้เรียกได้ว่าศิลปะของการ
और जिसने art of dying सीख लिया
ตาย นะผู้ที่ มีได้เรียนรู้
वो art of living तो अपने आप ही हो गया,
ศิลปะของการตาย ก็จะเรียนรู้
क्योंकि वो रोज ही जीवन ऐसा जी रहे हैं
ศิลปะของการมี ชีวิตโดยอัตโนมัติ เพราะพวกเขามีชีวิตทุกวันด้วยสำนึก รู้ว่า
कि कोई भी घड़ी
วินาที ใดก็ตามสามารถเป็นนาทีสุดท้ายของพวกเขา
अंतिम घड़ी हो सकती है। ये सोचकर अगर
ขอให้เราได้มีชีวิตอยู่ด้วยความเข้าใจ ว่าวันสุดท้ายของเรา ไม่สามารถที่จะให้อภัยแล้วค่อยไปลืมได้นะ ตอนที่เราจะจากร่าง
जीवन जिए तो उस दिन फॉरगिव फॉरगेट वो सब नहीं करना है। हर क्षण forgive let go forget,
นะดัง นั้นในทุกๆขณะ
और फिर वो इतना
ให้อภัย ปล่อยวาง และลืมมันไปซะ
forget वो सब नहीं करना है। हर क्षण forgive let go forget,
ดังนั้น ทุกขณะนะ คะ
और फिर वो इतना नेचुरल हो जाएगा कि फॉरगिव करना ही नहीं पड़ेगा।
ทีละ น้อยทีละน้อย มันก็จะกลายเป็นธรรมชาติอย่างยิ่ง จนไม่มีความจำเป็นต้องทำความเพียร
फॉरगिवनेस एक नेचुरल जीवन जीने का
พยายามที่จะให้อภัย เพราะการให้อภัยมันได้กลายเป็นวิถีชีวิตที่เป็นธรรมชาติของฉัน
तरीका होगा। तो 24 hours
ดังนั้น 24 ชั่วโมงหลังจากนี้ตรวจสอบและเปลี่ยนแปลงปล่อยวางจากอดีต
checking, changing, let go past, guilt,
ความรู้สึกผิด ความคาดหวัง
expectations and mental images.
และภาพลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นมาในจิตใจของเรานะคะ จินตนาการของตนเอง
अपेक्षाएं, पश्चाताप,
ในการที่จะปล่อยวางจากนะ
गिल्ट जो हमने पकड़ के रखा है वो, और पुरानी बातें, और जो आइडिया मेरी बात ही राइट है।
และปล่อยวางจาก ไอเดีย ที่บอกว่าโอ้มีแต่ความเห็นของฉันเท่านั้นเลยที่ถูก
इन चार बातों को देखें और अपने आप को स्वमान दें,
สำรวจตนเอง ใน 4 ประเด็นเหล่านี้และยืนยันกับตนเอง
I am Shakti, I am
ฉันคือชักตี ฉันคือเจ้าแม่ดูราคา ฉันมีอาวุธทั้งหมดของความรู้ที่จะ จบสิ้นและปล่อยวา
that Durga Maa
ง สิ่งต่างๆ
and I have all the weapons of knowledge. हमारे पास सारा ज्ञान है जिससे हम सारी बातों को खत्म कर सकते हैं। जीवन में जीते हुए भी लाइट,
ฉันเบาสบายในทุกขณะของชีวิตของ
शरीर छोड़ेंगे तब भी लाइट,
ฉันฉันอยู่อย่างเบาสบาย
आत्मा
แม้แต่ในขณะที่ฉันนั้นกำลังจะจากร่าง ฉันอยู่อย่างเบาสบาย แม้กระทั่งในเวลาที่ดวงวิญญาณ เดินทางต่อไปในการเดินทางนี้
आगे जाएगी तब भी लाइट। ओम शांति।
สวยงามมากนะคะ พลังที่2 Power to Let Go เรียนรู้นะคะที่จะปล่อยวางให้อภัยเนาะ ครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ภาพของความทรงจำจากอดีตเกิดขึ้น ให้อภัยปล่อยวางแล้วเราก็ถึงจะลืมได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะซิสเตอร์เขาพูดถึงหลายอย่างมากเลยค่ะความทรงจำในอดีตใครบางคนเคยพูดอะไรยังไงกับเราเอาไว้ก็ทิ้งมันไปซะนะคะ ความรู้สึกผิดเนาะ หรือแม้กระทั่งความคาดหวังที่เรามีกับผู้คน แล้วก็จินตนาการเนี่ยนะคะที่เราสร้างมาด้วยตนเองคนนั้นคนนี้ควรเป็นแบบนี้ควรเป็นแบบนั้นพอเขาไม่เป็นนะเราก็รู้สึกเสียใจเราก็โกรธเราก็หงุดหงิดนะไอ้พวกนี้ก็ควรต้องปล่อยวาง รวมไปจนถึงประเด็นที่น่าสนใจมากฉันถูกเสมอเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอันนะคะที่ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางด้วย ก็ขอให้มี24ชั่วโมงหลังจากนี้ไปนะคะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นอย่าให้มันได้ค้างคาเนาะเก็บ เอาไว้อยู่ในจิตใจของเรา อม